เมืองกำแพงเพชรมีชุมชนโบราณมากมายหลายแห่ง เมืองนครชุมเป็นเมืองโบราณสำคัญที่สุดเมืองหนึ่ง มีอายุกว่า 700 ปี ที่เจริญรุ่งเรืองมานานแสนนาน เป็นตำนานแห่งประเพณีนบพระเล่นเพลง ประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวกำแพงเพชร การนบพระหมายถึงการนบพระบรมธาตุและนบพระศรีมหาโพธิ์แห่งวัดพระบรมธาตุนครชุม เป็นที่รับทราบกันดีทั่วไป แต่ การเล่นเพลง หมายถึงการแสดงพื้นบ้านที่ถ่ายทอดสืบมารุ่นต่อรุ่น ที่ปากคลองใต้เมืองนครชุม มีกลุ่มศิลปินพื้นบ้านที่มีการแสดงพื้นบ้านสืบต่อกันมานับร้อยปี กลุ่มประชาชน กลุ่มศิลปิน รวมตัวกันอย่างงดงาม และน่ายกย่อง มีความสุขที่ได้เล่นเพลงร่วมกัน เพลงที่ศิลปินนำมาเล่นกันนั้น มีหลายเพลง มีหลายการแสดง อาทิ รำแม่สี การแสดงชุดนี้สืบค้นมาจากวรรณกรรมเรื่องทุ่งมหาราช ของครูมาลัยชูพินิจศิลปินพื้นบ้านได้สืบทอดมานำมาแสดงได้อย่างงดงามรุ่นต่อรุ่น เป็นการเข้าทรงดวงวิญญาณของแม่สี เป็นภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ ในการคัดเลือกสาวงามประจำหมู่บ้าน การแสดงความรักความสามัคคี และการเลือกคู่ครองของชาวนครชุม ในยุคกว่า100 ปีที่ผ่านมา รำแม่สีจึงเป็นการเล่นเพลงที่ชาวนครชุมภูมิใจ แม้จะมีลักษณะเหมือนกันหลายหมู่บ้านในภาคกลาง แต่รำแม่สีของนครชุมมีเอกลักษณ์ของตนเองอย่างน่ายกย่อง ระบำพวงมาลัย เป็นการเล่นเพลงอีกชุดหนึ่ง ลักษณะเป็นเพลงปฏิภาค คือการโต้ตอบระหว่างชายหญิงอย่างสนุกสนาน เป็นการเกี้ยวพาราสีของหนุ่มสาว เนื้อเพลงเป็นการถ่ายทอดชีวิตและภูมิปัญญาของประชาชน ฉายภาพให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ของนครชุมอย่างชัดเจน ถ้าศึกษาให้ดีจะเข้าใจในประเพณี ศาสนา เอกลักษณ์ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาอย่างต่อเนื่อง เด่นชัด ระบำคล้องช้างเป็นการแสดงของชาวนครชุมอีกชุดหนึ่งที่เป็นลักษณะของการเล่นเพลงเลือกคู่ครองดัดแปลงการคล้องช้างในชีวิตประจำวันมาเป็นการแสดงพื้นบ้านทั้งสนุกสนานเนื้อเพลงซ่อนถึงความรักและความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติในเมืองนครชุมได้อย่างมากมายและลึกซึ้งกว่าการแสดงทุกชุด เป็นภูมิปัญญาสำคัญและยิ่งใหญ่ในการทำไม้ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ในเมืองกำแพงเพชรจึงกลายมาเป็นระบำคล้องช้างในที่สุด รำโทนเป็นการเล่นเพลงที่ใหม่ที่สุดดัดแปลงมาจากรำวงพื้นบ้านในอดีตในนครชุมเพลงที่ใช้รำโทนมีมากมายนับร้อยเพลงแต่ละเพลงบอกถึงวัฒนธรรมประเพณีเอกลักษณ์และภูมิปัญญาของกำแพงเพชรได้อย่างลึกซึ้งเป็นการเกี้ยวพาราสีและการละเล่นของหนุ่มสาวในสมัยโบราณ แสดงถึงความรักในธรรมชาติและบ้านเมืองอย่างลงตัวที่สุด ฉายภาพอดีตของกำแพงเพชรนครชุมในช่วง100 ปีได้ชัดเจนมาก การแสดงพื้นบ้านชุมชนโบราณนครชุมเป็นการแสดงที่บอกให้สังคมรับทราบถึงการเล่นเพลงที่สืบต่อเนื่องมานับร้อยปีดัดแปลงให้เข้ากับกาลสมัยได้อย่างสนุกสนานและยังสามารถสืบทอดต่อเนื่องมาได้อย่างมั่นคงแม้จะขาดตอนไปบางสมัยแต่ประชาชนก็สามารถสืบทอดมาได้อย่างที่เราเห็นการฟื้นฟูการเล่นเพลงนับว่าเป็นคุณอนันต์ให้เยาวชนได้เห็นถึงภูมิปัญญาสำคัญของเราที่ต่อเนื่องมาอย่างยาวนานและงดงามที่สุด สิ่งที่ซ่อนอยู่ในการเล่นเพลงคือความรักและความสามัคคีของประชาชนในการรวมตัวเป็นหนึ่งเดียว อันเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญที่สุดในบ้านเมืองกำแพงเพชรของเราช่วยต่ออายุของการเล่นเพลงและหาวิธีให้ท่านศิลปินได้แสดงศักยภาพอย่ามองแต่เพียงทุนนิยมแต่เพียงอย่างเดียวเพลงพื้นบ้านของเราจึงจะยืนยงได้อย่างมีศักดิ์ศรีตลอดกาลสิ่งสำคัญนี้คือการเล่นเพลง
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ วันนี้เราพาท่านมาที่วัดพระบรมธาตุนครชุมนะครับ มาพบกับการแสดงพื้นบ้านนครชุมทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับ มีชุด รำเมศสี เพลงพวงมาลัย รำโทนและระบำคล้องช้างนะครับเราอยู่กับศิลปินพื้นบ้านทั้งสองท่านนะครับ ท่านแรก ไปคุณพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อ วันเพ็ญบุญญาสิทธิ์
คุณพี่ละครับ
ดิฉัน พวงเพ็ญจิ๋วปัญญาค่ะ
ทั้งสองท่านนี่เป็นศิลปินพื้นบ้านของหมู่3และหมู่4นะครับซึ่งนครชุมเรานั้นถือว่าเข้มแข็งมากเรื่องของเพลงพื้นบ้านนะฮะ การสืบทอดมานั้นสืบทอดมายังไงครับพี่เพนครับแม้เพนทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย
เห็นทั้งคู่
คือเรานี่สืบสานกันมาก็จากรุ่นปู่ย่าตายายรุ่นเก่าๆเราก็พยายามฟื้นฟูรักษาไว้ และเราก็จะสอนเด็กๆต่อไปข้างหน้าด้วย
ตอนนี้ เราเล่นกันได้กี่เพลงครับเนี่ย
ก็
ชาวบ้าน
สำหรับที่ หมู่3นี่ก็มีลำแม่สี ลำคลองช้าง เพลงพวงมาลัย แล้วก็ลำโทน ส่วนลำโทนนี่เราจะมี ปีกย่อยเยอะ มีเป็น10เพลง ส่วนใหญ่ก็เพลงก็จะ พูดถึงเรื่องกำแพงเพชรกับ แม่น้ำปิงลำธารอะไรอย่างเกี่ยวกับ ชื่อ ในท้องถิ่นของเราอะ
ครับ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ นอกนั้นในหมู่4ของเราคุณวงเพนซึ่งวันนี้มาช่วยหมู่3ด้วยใช่ไหมฮะหมู่4 ก็มีการแสดงพื้นบ้านเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะมาช่วยด้วย มีค่ะมีค่ะ
มีอะไรบ้างครับน่ะ
มีเช่นระบำร้องแก้นะคะแล้วก็ลิเกป่าค่ะแล้วก็จะมี ลำกองยาวนะคะแล้วก็มี ลำวงพื้นบ้านค่ะ
ไม่สาบสูญนะรับประกัน
ไม่สาบสูญค่ะก็พยายาม
เพราะว่าเข้มแข็งมาก
<laughs> พยายามสอนเด็กๆรุ่นหลังด้วยค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับทั้งหมู่3และหมู่4นครชุมของเราเนี่ยนะครับปากคลองเนี่ยเข้มแข็งมากแล้วครับเพราะฉะนั้นวันนี้นี่ ทางช่อง5นะมาถ่ายทำรายการพิเศษ
ค่ะ
เรื่องไฟฟ้า
ค่ะ
ส่วนภูมิภาคนะครับเราได้มีโอกาส ได้พูดคุยกันแล้วก็ได้ถ่ายทำร่วมกับเขาด้วยนะฮะ
ค่ะ
ชาวบ้านมีความสุขมากนะครับ
ค่ะ <laughs>
สุดท้าย เอาป้าเพนก่อน จะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมบ้างครับเรื่องเพลงพื้นบ้านของเรา
ก็อยากให้พวกเราชาวกำแพงเพชรนะ ช่วยกัน ดู อนุรักษ์เพลงพื้นบ้านซึ่งมีความหมายแก่ท้องถิ่นของเรามาก โดยเฉพาะเพลงคล้องช้างเนี่ยเราจะมีที่นี่แห่งเดียว จังหวัดอื่นจะไม่มีเลย และเราก็เคยไปแสดงต่อหน้าพระที่นั่งมาแล้ว เราก็มีความภาคภูมิใจมากก็อยากให้ชาวกำแพงเพชรทุกคนน่ะภูมิใจกับพวกเรา และช่วยกันอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านเข้าไว้นะคะ
นี่พี่เพนผ่านไปแล้วนี่ป้าเพนผ่านไปแล้วเราไม่พี่เพนนะพี่เพนมีอะไรจะฝากบ้างครับ
มีจะฝากคือขอให้อยากให้เด็กๆรุ่นหลังเนี่ยนะคะสนใจ เพลงพื้นบ้านแล้วก็เกี่ยวกับการแสดงพื้นบ้านนะคะ อยากให้อนุรักษ์คนกันไว้มากๆเลยค่ะเพราะอย่าไปหลงระเริงเกี่ยวกับเรื่องแสงสีเรื่องเพลง รุ่นใหม่ๆเนี่ยค่ะเพราะว่ามันเป็นเพลงเล้าอารมณ์ยั่วยุ นะคะวัยรุ่นนะคะอยากให้ช่วยกันอนุรักษ์เพลงเก่าๆแล้วก็ประเพณีเก่าๆของปู่ย่าตายายไว้นานๆนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับ เพลงพื้นบ้านของนครชุมของเรานั้นยิ่งใหญ่เพียงใดท่านก็ได้ชมผ่านไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผม ป้าเพนพี่เพน <laughs> ลาท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ